สวัสดีค่ะ คืนนี้นะคะ เวลาตี 2ก็เป็นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะคะ แมนยูพบกับเซบียา
Goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก แอดไลน์ @goalstep
เจ้าพ่อถ้วยนี้เลยนะคะ ก็ยากเป็นงานยากมากแต่ปุ๋ยเชื่อว่า 11 ตัวจริง ผู้รักษาประตูจะยังเป็นโรเมโรนะคะ ที่จะได้รับโอกาสในถ้วยนี้ แล้วก็แผง back four ก็คงจะเป็นวิกตอร์ลินเลิฟนะคะแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็วันบิสก้า แล้วก็บารอนวิลเลียมนะคะ ส่วนแผงกองกลางก็บรูโน่ป็อกบาเนมยามาติสนะคะสามประสานแดนน่ามาคาแรดฟอร์ด อองโทนี่มาซิยาว แล้วก็เมสันกรีนวูดเนาะสำหรับเกมนี้นะคะปุ๋ยก็คิดว่ามันจะเป็นเกมยากมากๆอีกเกมหนึ่งอะเนาะเพราะว่าเซบีย่าก็ไม่ง่ายนะคะ แต่ปุ๋ยก็คิดว่าเราจะสามารถผ่านเข้ารอบชิงได้นะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเซบีย่าไป2-1 ค่ะ